ปรินวัฒนศิระเทียนชัยนะคะ เจ้าของผลงานนวัตกรรม UDefy ระบบช่วยตัดสินใจจัดการป่าผลัดใบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม ตัว UDefy ของเราครับ ก็อย่างที่ เรา ได้พัฒนาขึ้นมาครับ เรามีความตั้งใจว่า เราอยากแสดงข้อมูลนะครับ เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยเราคิดว่า คนเราอ่ะถ้าการตัดสินใจหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งที่เขามีข้อมูลระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนความการตัดสินใจของเขาได้ครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราเป็นหลักคิดของเราในการพัฒนาครับ
ความเป็นมาของนวัตกรรมนี้บ้างล่ะคะ มีความเป็นมาเป็นไปยังไงเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมขออนุญาตเล่าเป็น ข้อมูลเบื้องต้นครับ คือเราพัฒนากับทาง NIA เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2563 ครับ แล้วก็ได้รับคอมเมนต์จากทางท่านคณะกรรมการ ก็โหดจริงครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันครับ แต่เรามองว่ามันเป็น ข้อคอมเมนต์ที่เป็นความท้าทายครับ ในระดับของนักวิจัยครับ อย่างที่ท่านรองอธิการบดีว่า คือเราไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ตัดพ้อนะครับ แต่เรามองว่ามันเป็นข้อเสนอแนะ หากเราสามารถ move position ของเราอ่ะให้ก้าว ข้ามข้อเสนอแนะนี้ได้มันก็จะดีครับ คราวนี้เราก็เริ่มไปศึกษาว่า ในเชิงของ สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยครับ ต้องอย่างที่ท่านทราบคือประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมาก แล้วก็ ตัวทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเขามีศักยภาพ เขาสามารถกลับมารันเศรษฐกิจของเรา สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนภายในประเทศได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยทรัพยากรทางธรรมชาติของเราเนี่ยกลายเป็นซอสที่สร้างผลกระทบให้กับ ชุมชน ให้กับทางหน่วยงาน ให้กับประชาชนในชาติไทยก็คือ ปัญหา PM 2.5 ครับเราก็เลยเริ่มมีแนวคิดว่าถ้าเราสามารถ พัฒนานวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาจะสามารถเอาไปใช้เพื่อแก้ปัญหา PM 2.5 ก็ดี ฝุ่นควันในประเทศก็ดีครับมันก็น่าจะดี เราเห็น gap ตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า ทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยมันเป็นซอสในการ generate ตัว PM 2.5 ก็คือไฟป่าอย่างที่ท่านทราบนะครับ เราก็เลยเริ่มไปศึกษาครับว่า แล้ว ส่วนใหญ่ในพื้นที่เนี่ยในประเทศไทยครับ จุดไหนพิกัดไหนเนี่ยเกิด ซอสพวกนี้เกิดปัญหาพวกนี้ แล้วก็เลยเริ่มไปดูว่า gap ที่ยังขาดอยู่เนี่ย มันคืออะไร เราเอา gap นั้นน่ะมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่จะไปอุด gap ดังกล่าว ซึ่งเราก็พบว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีตัวแพลตฟอร์ม มีกระบวนการในการรับมือสถานการณ์ ไฟป่า PM 2.5 เยอะมากครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือ การตัดสินใจของชุมชน ของชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ร่วมกับป่ากับธรรมชาตินะครับ ในจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ดี ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ดี ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีที่ฮอตฮิตของการเกิดจุดฮอตสปอตครับ เบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจาก man-made 100% แล้วก็เลยมั่นใจว่าถ้า <coughs> นวัตกรรมของเราเนี่ย <coughs> โทษครับ <coughs> มันสามารถเข้าไป แก้ไขปัญหาให้กับทางชาวบ้านที่เขาจะไปสร้างไฟในป่าเนี่ย มันก็น่าจะทำให้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยสามารถลดลงไปได้ ครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า เราก็เลยพัฒนาตัวระบบช่วยตัดสินใจนี้ขึ้นมาครับ ให้กับทางชุมชน ทางหน่วยงานพื้นที่ได้เอาไปเป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจในการบริหารจัดการครับ
ค่ะหลังจากที่ได้ทำนวัตกรรมเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะทำไมถึงตัดสินใจส่งผลงานเข้าประกวดทางด้านสิ่งแวดล้อมคะ
ตอนแรกครับเราก็มอง position ตัวเองครับว่า UDefy เนี่ยเหมือนเป็นเด็กที่ขี้อายครับ เขาถูกพัฒนามานานมากนะครับ ตั้งแต่ปี 2559 แล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากทาง NIA เพื่อจะพัฒนาเป็นนวัตกรรม ในระดับภูมิภาคเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 แต่เราก็ยัง มีความคิดตรงกับทางท่านผอ.กับทางท่านรองอธิการนะครับว่าเรายังไม่พร้อมหรอกที่จะเข้ามาล่ารางวัลหรือเรามาแข่งขันเนี่ยเราเป็นเด็กตัวน้อยๆครับเป็น UDefy ตัวน้อยๆที่เราไม่สามารถจะไปแข่งขันกับในระดับที่ แบรนด์ดังๆ บริษัทใหญ่ๆ หรือมหาลัยใหญ่ๆได้เราก็เลยเริ่ม พัฒนากระบวนการพวกนี้ระบบพวกนี้ครับเอาไปใช้ในพื้นที่ก่อนครับพื้นที่แรกที่เราไปขยายผลก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านครับก็มีพื้นที่ประมาณเกือบล้านกว่าไร่ที่เป็นผืนป่า ในปีแรกที่เราเอาไปขยายผลนะครับ เราสามารถ save พื้นที่นั้นได้กว่าเกือบ 300,000 ถึง 400,000 ไร่ ด้วยตัวการใช้ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไประบุพิกัดครับ คราวนี้เราก็เลยเริ่มขยายผลครับ เริ่มขยายผลไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มขยายผลไปที่จังหวัดน่าน แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเราขยายผลไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขามีพื้นที่ป่าปกคลุม 88% หรือคิดเป็นประมาณ 7 ล้านกว่าไร่ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าซะด้วย ดังนั้นเราก็เลยเริ่มเอาไปขยายผลในพื้นที่ครับ แล้วก็ในปีปัจจุบันเนี้ยเราก็ได้ แต่งตั้งครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยให้เป็นที่ปรึกษา แล้วก็นำใช้ตัว UDefy ตัวเนี้ยเป็น หนึ่งในเครื่องมือในวอลลุ่มของศูนย์บัญชาการป้องกันไฟป่าในระดับจังหวัดครับ แล้วก็ขยายผลไปที่จังหวัดอื่นๆครับ
และนี่คือแรง